สบายดีเนาะตอนนี้กัอยู่กับดิเจีอง x ซนะ์วเอนาะตอนนี้ดิเจีอง x ซ์กับสภาพมาเทีย่ยวมาส้มแกงกูอยู่ที่เมืองวปีแขวงสารวันเนาะอันนี้ก็คืออันเพือผ่านอาหารเนาะทางลงเนาะทางลงแกงกูเนาะพามาเทียนะ่ยวมาส้มเนาะเป็นอย่างไรกันเนาะสวยงามมินิพี่น้องธรรมศาสตร์ปนานเฮาแกงกูพี่น้องแกงก่าเ,เดินเดินสภาพไปเทีย่ยวไปสม้มเดินผ่าลงไปเบิ่่งวาเป็นจังได้ธรรมศาสตร์ชวยงดงามขนาดใด้เนาะ เออแนเนบึงว่าวิวสวยขนาดไหนน้องพี่น้องเนาะนี่จะคือเรากำลังอ่าสเสดินทางลงนอนลงลงไปว่าเออมันสวยขนาดไดนมาบิึงมาชม,มนดูกันกระทรวงนี้ก็คขนบ่ท่านคอยลงมานอินไลายเนาะเพราะว่ามันยังบ่ท่านหอดส่วงพี่ใหม่เธอได้แต่มันก็ะไกลเข้ามาแล้วเนาะ กระไลเขาก็จะหมักลงไปแถวตาเสรทปนะแต่ว่าแกงกูงก้นี่ก็เป็นแหล่งธรมรมชาติที่ดีที่สุดนะธรมรมชาติบ้านเฮาป้า,ากระไลได้พี่น้องเลยป้า,ากระไลแถวแกงกู้นี่เคยมาหายอยู่ป่าแถวแกงกุ้อยู่สวยดีพี่น้อง สงาสบายดีเนาะสุขสุขคนเนาะมาเบ่งน้ำกันนะี่เนาะใครผบเคยหูเคยเห็นก็นได้เนาะนี่คือวิวธรรมชาติสวยสวยอยู่ที่แก้งกุบ้านเฮาเองเมื่อปีกแอ,องสรววันนาะพี่น้องเนาะ มาส้มเลยนะ้ำบรรยากาศสดๆ,ๆเลยพี่น้องโอ้วววววววี่นวววววววอีววววีเว้ววงกวบบวววววดววววเวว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 าวววีววววววอวเววววาววอวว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 ี่วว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 เววววว่วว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 าเวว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 วมววววเวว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 เวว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 พี่วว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 ว่วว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 วเวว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 วลววบวาววววววตวสวยๆเลยพี่น้อง สวยงามเลยพี่น้องเลย,เยบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องมันจะมีปลาปลาลอยเนาะปลาลอยแถวนี้เดี๋ยวดูยีนหรือ,อยังเมื่อกันกระเฮาเอามือไปจกนี่กระพ่อรวยได้พอ่อปลารวยด้พี่น้องเลยบรรยากาศสดๆเลยพี่นอ้อง,องเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ที่เจ้าปอง SBL เนี่ยเด้อขอบคุณได้เบิง์ด้กูได้ชมคลิปนี้ก็ได้เนาะ บรต้องเป็นซีเรียลไนนลฟ์พี่น,อน้องเไงกับ COVID อ,นนอ่าโควิดบอกพีนะกับโควิดสิบเก้าโควิดหนาเนาะพตอนนี้ครับก็มาผ่อนไายเนาะผ่อนคไข้ต้องเกลียดจากโควิดสิบเก้าตอนนี้ก็บ,บ่มีคนมากากับห้อก็บริโคยใส่ผ้าพิษปากเนาะพี่น,อน,น้องเนาะบอยู่ส้มส้นเนี่ยอัดไลฟ์อยู่บ้านเยือนเมื่อก่อนห่อนตรงนี้อากาศห่อนไลฟ์พี่น้องกันลงมาหาอ่าส้มกับน้ำกับนนี่แี่นะ <S <S บางคนก็อยากลงดินกับลินได้เนาะร่อยดินได้เนาะ นำต้นตาสวยงามเลยพี่น้องสวยงามลายพี่น้องยูสวยยูสวยพี่น้องเลยบ่หักบ่ว่าเจ้าดอกคำแข่งของน้ำควายมีแหงลงแข่งปัญหาลายวันโอเคเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะถ้าบุได้มาก็มาเบิ่งมกะส้มได้เนาะ หรือว่าผู้ได้โปรดจักทางมากมาาก็มาดีเจพอ xl ได้เน่อยวันที่บานสะพานมือปีแขวงสะรวั์เลยไป่น่องเด้อโอเคโอเคโอเคนะจ๊ะ